นวัตกรรมเครื่องซักผ้า Smart Inverter มีระบบ Turbo Dump เสียงเงียบด้วย Low Decibel และมีฟังก์ชัน Smart Diagnostic ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Sentel News สวัสดีครับพบกับผมโอ๊ตจาก Sentel นะครับได้ในรายการ Sentel News นะครับรายการที่จะอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีและ IT นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับนะฮะนวัตกรรมนะครับ Smart Inverter Motor นะครับของ LG นั่นเองนะครับที่อยู่ในเจ้าตัวเครื่องซักผ้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับรุ่นของเจ้าตัวเครื่องซักผ้านะครับที่จะเป็นรุ่น T2310VS2B นะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายสเปคอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ในส่วนของนวัตกรรมและจุดเด่นของเขาให้ฟังกันนะครับไปฟังกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับรุ่น T2310VS2B นะครับระบบ Smart Inverter ความจุถังซักที่ 10 กิโลนะครับก็จะมีจุดเด่นดังนี้นะครับ Smart Inverter Motor นะครับแล้วก็ Smart Motion นะครับ Turbo Dump นะครับ Low Decibel Quiet System แล้วก็ Smart Diagnosis นะครับตัวนี้ก็จะมีหลักๆนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับประหยัดพลังงานมากกว่าด้วยมอเตอร์แบบ Smart Inverter นะครับระบบ Inverter เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงานโดยมีการควบคุมการทำงานที่ดียิ่งขึ้นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมอเตอร์นะครับทำให้ประหยัดพลังงานและก็ทนทานมากขึ้นอีกด้วยนะฮะสำหรับเจ้าตัว Auto Restart นะครับเมื่อเครื่องซักผ้าหยุดทำงานเนื่องจากไฟฟ้าดับหรือไฟตกนะครับเครื่องก็จะสามารถกลับมาทำงานต่อเนื่องได้โดยอัตโนมัตินะครับเมื่อไฟฟ้ากลับมาใช้ได้งานอย่างปกตินั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบ Standby Power Save นะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเครื่องซักผ้าไว้นะครับขณะที่ปิดเครื่องนะครับกระแสไฟที่ใช้นะครับก็จะน้อยมากนะครับคุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานที่จะเสียไปนะครับจากการเสียบปลั๊กค้างไว้นะฮะอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของ Smart Motion นะครับถังซักหมุนได้ 3 รูปแบบนะฮะซึ่งจะควบคุมการทำงานด้วยระบบ Smart Inverter นะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซักและก็ถนอมผ้านั่นเองนะ ในส่วนของ Turbo Dump นะครับเพิ่มประสิทธิภาพการซักและขจัดคราบฝังลึกด้วยน้ำวนอันทรงพลังนะครับที่เกิดจากการหมุนสวนทางของถังซักและจานซักนั่นเองครับสำหรับ Pump Plus 3นะครับหรือ Pump Plus 3นะฮะก็จะเป็นจานหมุนแบบ Pump Plus 3นะครับสร้างคลื่นน้ำแนวตั้งนะครับที่จะช่วยให้ผ้าเนี่ยกระจายตัวออกจากกันนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซักนะครับแล้วก็ผ้าก็จะไม่พันกันนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ Auto Pre Wash นะครับก็จะเป็นโปรแกรมนะฮะ Auto ที่เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยกระจัดคราบฝังลึกในผ้านะครับเหมือนเป็นการเพิ่มการซักอีกหนึ่งครั้งก่อนการซักปกตินั่นเองนะครับเหมือนก็เป็นการซักในรอบแรกนะครับก่อนที่จะซักจริงๆนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Side Waterfall นะครับจะมีจุดปล่อยน้ำระบบน้ำตกนะฮะช่วยให้ผงซักฟอกเนี่ยกระจายเข้าสู่เนื้อผ้าได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ทั่วถึงกว่าเดิมนะครับรวมถึงการขจัดผงซักฟอกตกค้างในเนื้อผ้าได้ดีขึ้นอีกด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของ Low Decibel นะครับมอเตอร์เนี่ยจะทำงานเงียบนะฮะแล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับก็ตัว BMC System นะครับนอกจากจะช่วยปกป้องมอเตอร์แล้วนะครับก็ยังจะช่วยลดเสียงในการทำงานนะฮะแล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงานนะครับเสียงก็จะดังอยู่ที่ประมาณ 48 เดซิเบลเท่านั้นเองนะครับซึ่งมีการรับประกันมอเตอร์นานถึง 10 ปีเลยนะครับ และในส่วนของ Smart Diagnosis นะครับก็ถ้ามีปัญหาในการใช้งานเกิดขึ้นนะครับคุณก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับหรือโทรศัพท์นะครับหาศูนย์บริการ LG นะฮะเพื่อวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นช่วยประหยัดเวลาสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องรอช่างเข้ามาตรวจเช็คถึงบ้านอีกด้วยนะครับก็สามารถโทรไปได้เลยถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าเนาะและปลอดภัยนะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเพิ่มความทนทานเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของสเปคของรุ่นนี้นะครับที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะฮะ ก็จะเป็นประเภทเครื่องซักผ้าเครื่องฝาบนนะครับมีระบบมอเตอร์ Smart Inverter นะฮะมอเตอร์นะครับตัวนี้แล้วก็ความจุซักอยู่ที่ 10 กิโลนะครับสีตัวเครื่องก็จะเป็นสีดำ Middle Black นะครับ รอบปั่นหมาดอยู่ที่ 700 RMP นะ แล้วก็ถังซักเป็นสแตนเลสนะครับ จานซักเป็นตัวพลาสติกนะครับ ระบบทำความร้อนรุ่นนี้ไม่มีนะฮะ แล้วก็มีโปรแกรมตั้งเวลาซักล่วงหน้านะครับ มี Soft Closing Door แล้วก็โปรแกรมล้างถังซักนะครับ ตัวนี้ Smart Function ก็จะเป็น Smart Diagnosis นะครับสำหรับขนาดตัวเครื่องนะครับ ก็จะกว้าง 590 คูณ 960 คูณ 606 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็นกว้างสูงลึกนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 38 กิโลกรัมนะฮะ มีการรับประกันมอเตอร์ 10 ปี รับประกันตัวเครื่อง 1 ปีนะครับกำลังไฟฟ้าที่ใช้นะครับอยู่ที่ 200 วัตต์นะฮะ แล้วก็ระบบมอเตอร์อย่างที่บอกไปก็เป็น Smart Inverter นะครับที่จะเป็นระบบถังซักที่ช่วยให้ประสิทธิภาพการซักดีขึ้นนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ตัวนะครับในส่วนของฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับก็เป็นฟังก์ชันที่พัฒนาเพื่อให้สะดวกสบายกับผู้ใช้นะฮะในถังซักผ้านั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะซื้อสินค้านะครับตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มขยายนะฮะสาขาแตกลายกันไปนะครับนอกจากมือถือ accessory แล้วนะครับก็เดี๋ยวยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ เข้ามาอีกมากมายนะครับก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้ที่ www.sentelonline.com นะครับและใครนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารนะครับ Facebook IG YouTube TikTok นะครับก็ติดตามได้ที่นี่เลยนะครับช่อง Sentel นะครับ Sentel ออนไลน์นะครับตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมโอ๊ตจาก Sentel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีและไอทีอะไรกันอีกบ้างนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ